ซื้อเสื้อผ้า ซื้อเสื้อผ้า 买衣服 ซื้อเสื้อผ้า ดู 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 看这个是在看叫做ดู ดู ดู 看衣服 ดูเสื้อผ้า ดูเสื้อผ้า 看衣服 ดูเสื้อผ้า ดูเสื้อผ้า เสื้อ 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 เสื้อ是上衣 เสื้อ是上衣 上衣 เสื้อ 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 เสื้อ是上衣 ผ้า ผ้า ผ้า是布这个ผ้า它是中文的这个ผ้า ผ้า ผ้า是布 ผ้า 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 เสื้อผ้า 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 เสื้อ是上衣 ผ้า是布在一起的时候เสื้อผ้า拼在一起的时候它就是衣服衣服เสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้า衣服เสื้อผ้า เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น 短袖 T 恤短袖 T 恤เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืด เสื้อยืด它是是 T 恤เสื้อยืดยืด这个ยืด它是弹性这种布它可以弹性我们叫เสื้อยืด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 就是 T 恤 T 恤แขนสั้น แขนสั้น แขน它是手臂สั้น它是短แขนสั้น แขนสั้น它就是短袖เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น短袖 T 恤เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อเชิ้ตแขนยาว เสื้อเชิ้ตแขนยาว长袖衬衫เสื้อเชิ้ตแขนยาวเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต它是衬衫เสื้อเชิ้ต衬衫แขนยาวแขนยาวแขน它是手臂，用在衣服这个它就是我们的那个袖袖，然后因为它是长长的，长长叫做腰，那个长袖就是แขนยาวแขนยาวแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาว长袖衬衫เสื้อเชิ้ตแขนยาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงกางเกงกางเกง这个都是发长音กางเกงกางเกงกางเกง裤子กางเกงกางเกง是裤子กางเกงกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้น它就是短裤กางเกงกางเกง是裤子กางเกง是裤子ขา是脚ขา是脚สั้น是短ขาสั้นขาสั้น它就是短短短的脚短短的กางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้น它就是短裤กางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวกางเกงขายาว长裤กางเกง是裤子กางเกง是裤子ขา是脚ยาว是长ขายาวขายาว脚长长กางเกงขายาวกางเกงขายาวกางเกงขายาว长裤ดูดู是看ดูดูดออูดูดออูดูดออูดูดู看ดูเสื้อเสื้อ是上衣เสื้อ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 这个是发เอือ母音เอือเอือเอือ拼字的时候要先拼子音สอเอือเสือโทเสื้อสอเอือเสือโทเสื้อสอเอือเสือโทเสื้อเสื้อ上衣กางเกง กางเกงกออางอกางกออางอกางกออางอกางกอเองอเกงกอเองอเกงกอเองอเกงกางเกงกางเกงกางเกง裤子รองเท้า รองเท้า รองเท้า鞋子รองเท้า รองเท้า รอง รอง这个รองรอง它是把东西垫在下面叫做รอง รอง รองผ้ารองถ้วยผ้ารองถ้วย布是ผ้า布布是ผ้าผ้า然后垫在下面的布叫做ผ้ารองผ้ารอง上面的杯子叫做ถ้วยถ้วย所以这个叫做ผ้ารองถ้วยผ้ารองถ้วยผ้ารองถ้วย垫杯子的布ผ้ารองถ้วย ผ้ารองถ้วยจานรองถ้วย จานรองถ้วย这个下面这个这个盘子叫做จานจานจาน然后上面这个叫做ถ้วยถ้วย垫杯子的盘子叫จานรองถ้วยจานรองถ้วยจานรองถ้วยเท้า เท้า เท้า是脚足เท้า是脚足这个叫做เท้า เท้าเท้า脚足เท้า เท้า รองเท้า รองเท้า รองเท้า就是鞋子因为鞋子会垫在脚的下面所以叫做รองเท้า รองเท้า鞋子会垫在脚的下面叫รองเท้า รองเท้า รองเท้า鞋子รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบ ผ้าใบ ผ้าใบ这种帆布叫做ผ้าใบ这种帆布叫做ผ้าใบ ผ้าใบ ผ้าใบ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบ它就是运动鞋运动鞋后来的那个运动鞋哈我们都会叫รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบ虽然现在的时代可能没有用帆布我们也会叫รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบ运动鞋รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ这个叫做รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ它就是拖鞋รองเท้าแตะ รองเท้าแตะ拖鞋因为那个鞋子它是一双一双，它的量词就是คู่ คู่ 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 รองเท้าหนึ่งคู่ รองเท้าหนึ่งคู่ รองเท้าแตะหนึ่งคู่ รองเท้าแตะหนึ่งคู่ รองเท้าแตะหนึ่งคู่它就是一双拖鞋一双拖鞋รองเท้าแตะหนึ่งคู่ รองเท้าแตะหนึ่งคู่ รอง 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 รอง这个รอรอ它是รอเรือ要卷舌รอองอรองรอองอรองรอองอรอง รอง รองเท้า เท้า เอา这个是前面是 A 后面是 R 我们会念母音เอาเอาเอา特殊母音เอาเอาเอาทอเอาเทาโทเท้าทอเอาเทาโทเท้าทอเอาเทาโทเท้าเท้า รองเท้า รองเท้า鞋子รองเท้าตัว ตัวตัว它是量词用在一只或是件ตัวเสื้อหนึ่งตัวกางเกงหนึ่งตัวเสื้อหนึ่งตัวกางเกงหนึ่งตัวตัว它就是一只或是一件ตัว ตัวตัวนั้น它是那那那นั้น นั้นนั้น它是那นั้น นั้น อันนั้น那个อันนั้น那个ตัวนั้น ตัวนั้น它就是那件衣服或是那只动物ตัวนั้น这个นั้น通常它都会放在后面放在主词的后面อันนั้นตัวนั้นอันนั้นตัวนั้นลองลอง ลองลอง ลอง这个ลอง不用卷舌不用卷舌因为这个它是ลอลิงลอลิงลองลอง它是试试试做的ลองกิน ลองกิน试吃ลองกิน试吃ลองใส่试穿ลองใส่试穿ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะ可以试穿吗ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะลอง是试ใส่是穿ลอง是试ใส่是穿ได้是可以ลองใส่ได้可以试穿ไหม它是吗ลองใส่ได้ไหมคะลองใส่ได้ไหมคะ可以试穿吗ขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะขอลอง要试穿เสื้อตัวนั้นค่ะเสื้อตัวนั้น那件衣服那件上衣ค่ะ它是女生讲或者讲语ขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะ意思就是我要试穿那件衣服ขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะลอง它是试ลองลอง这个它是用ลอลิงลอลิง它用英文代表就是 L 所以它不用卷舌不用卷舌。如果用ลอลิง这个字它是用是是做事的。如果它是รองรองรอเรือรองรอเรือ这个字要卷舌รองรองรอง它就是把东西垫在下面รองรอง这个不用卷舌ลองลอง这个要卷舌รองรองลองลองลอง是做事情的事ลองลอองอลองลอองอลองลอองอลอง是是做事情的事ลองลองใส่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 它是一穿二放放糖放冰块是用ใส่ใส่ใส่这个是穿哈穿叫做ใส่ใส่ใส่这个是放冰块也是叫做ใส่ใส่ใส่把冰块放在水里面叫做ใส่ใส่สีสีสี是颜色สีสีสี是颜色这个是สีสี颜色叫做สีสอไอใสเอกใส่สอไอใสเอกใส่สอไอใสเอกใส่ใส่一是穿二是放糖或是放冰块ใส่สีสี颜色สีสออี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 สีสี颜色สี颜色มีมี是有มีมีมี是有มีมีหลายสี มีหลายสี有多种颜色มีหลายสี有多种颜色这个是有多种颜色มีหลายสีแบบแบบแบบ它是款式样式แบบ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 นี้แบบนี้这款式แบบนี้มีหลายแบบมีหลายแบบมีหลายแบบ有多款式มีหลายแบบด้วยด้วย它是一同一起ด้วยด้วยด้วยขอดูด้วยค่ะขอดูด้วยค่ะขอดูด้วยค่ะ意思是同时也要看看什么的，我们就把东西放在ดู的后面ขอดู东西ด้วยค่ะขอดู东西ด้วยค่ะ意思是同时也要看东西ขอดู东西ด้วยค่ะขอดูเสื้อด้วยค่ะขอดูเสื้อด้วยค่ะ同时也要看上衣ขอดูเสื้อด้วยค่ะขอดูเสื้อด้วยค่ะมีมี是有มีมออีมีมออีมีมออีมีมี是有มีแบบแบบ它是款式样式แบบบอแอบอแบบ发音แบบ的时候嘴巴要合起来嘴巴要合起来แบบแบบบอแอบอแบบบอแอบอแบบแบบ款式样式แบบด้วยด้วย它是一起一同ด้วยด้วย我们看到วแหวน在中间没有母音这个没有母音，然后วแหวน在中间，这个วแหวน这个วแหวน要发乌的音，发乌乌乌วแหวน在中间没有母音，要发乌的音，发乌乌乌乌有尾音啊会被取消掉。ดออัวยอด้วยดออัวยอด้วย因为有ยอ当尾音啊会被取消掉。ด้วยโทด้วยดออัวยอด้วยอ่ะ会取消掉ด้วยโทด้วยดออัวยอด้วยโทด้วยด้วยด้วย的是一起一同ด้วยหลายหลายหลาย它是多种多样หลายหลายมีหลายสี มีหลายสี有多种颜色มีหลายสี มีหลายแบบ มีหลายแบบ有多款式มีหลายแบบเลือกเลือก挑选เลือก挑选เลือกเลือกได้ไหม เลือกได้ไหม เลือกได้ไหม可以挑选吗เลือกได้ไหม เลือกได้ไหม可以挑选吗มีให้เลือกหลายสี มีให้เลือกหลายสีมี是有ให้是给เลือก是挑选หลายสี是多种颜色มีให้เลือกหลายสี有多种颜色给挑选这一句它就是有多种颜色可以挑选有多种颜色可以挑选มีให้เลือกหลายสีมีให้เลือกหลายสีหลายหลาย是多种多样หลายหลายหอลอหอ不发音ลอเอตูเกาอินหอลออายอหลายหอลออายอหลายหอลออายอหลายหลายตัวจงตัวอย่างหลายเลือกเลือกเลือก挑选เลือกเอือ这个发音เอือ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 发音好像เอืออาเอืออา的เอือเอือเอือลอเอือกอเลือกลอเอือกอเลือกลอเอือกอเลือกเลือก挑选เลือก
บทสนทนา บทสนทนา
ฉันขอดูฉัน是我ขอ是求求要做什么事的用ขอขอดูดู是看ฉันขอดู我求要看ฉันขอดู在这边它就是可以用在我想看的意思我想看ฉันขอดูฉันขอดูเสื้อตัวนั้นเสื้อตัวนั้นเสื้อ它是上衣ตัวนั้น它是那件เสื้อตัวนั้น那件上衣ฉันขอดูเสื้อตัวนั้นค่ะฉันขอดูเสื้อตัวนั้นค่ะ我想看那件上衣ฉันขอดูเสื้อตัวนั้นค่ะฉันขอดู เสื้อตัวนั้นค่ะ如果我们要看衬衫，我们也可以讲ฉันขอดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้นค่ะฉันขอดูเสื้อเชิ้ตตัวนั้นค่ะ我想看那件衬衫แบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบ它是款นี้它是这แบบนี้这款แบบนี้มีให้เลือกมีให้เลือก有给挑选มีให้เลือกหลายสีนะคะหลายสีนะคะหลายสี它是多种颜色นะคะ它也是结语女生讲话的结语它比较委婉แบบนี้มีให้เลือกหลายสีนะคะแบบนี้มีให้เลือกหลายสีนะคะ有多种颜色可以挑选的แบบนี้มีให้เลือกหลายสีนะคะฉันขอดู我想看กางเกงตัวนั้น那件裤子ด้วยค่ะด้วยค่ะ这句它有ด้วยค่ะด้วย它就是也也同时也也要看的我也想看那件裤子ฉันขอดูกางเกงตัวนั้นด้วยค่ะฉันขอดูกางเกงตัวนั้นด้วยค่ะ我们也可以讲ขอดูขอดู它是求要看它就是要看ขอดูกางเกงกางเกง是裤子กางเกงขายาวกางเกงขายาว它是长裤子ด้วยค่ะ有ด้วย它就是也也要看长裤子ขอดูกางเกงขายาวด้วยค่ะขอดูกางเกงขายาวด้วยค่ะ如果我们要看短裤，我们就把ขายาว变成ขาสั้นขอดูกางเกงขาสั้นด้วยค่ะ也要看短裤子ขอดูกางเกงขาสั้นด้วยค่ะขอดูกางเกงขาสั้นด้วยค่ะลองใส่ลองใส่它是试穿ลองใส่ได้ได้它是可以ลองใส่ได้ลองใส่ได้试穿可以这一句它就是可以试穿可以试穿ลองใส่ได้ไหม ไหม它是吗ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะไหม它是吗คะ它是你申问句的结语ลองใส่ได้ไหมคะ可以试穿吗ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะ ลองใส่ได้ไหมคะ可以试穿吗我们也可以讲ฉันขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะ ฉันขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะ ฉันขอลอง我要试穿เสื้อตัวนั้น那件衣服ค่ะ它是女生讲话肯定语的结语。我要试穿那件衣服。ฉันขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะ ฉันขอลองเสื้อตัวนั้นค่ะ如果可以试穿，店他就会跟我们说ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้是可以ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ就是可以。如果不能试，不可以试穿，就是ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ不可以ใส่เบอร์อะไรคะ ใส่เบอร์อะไรคะใส่是穿เบอร์是号码อะไร是什么ใส่เบอร์อะไร穿什么号码คะคะ是女生问句的结语ใส่เบอร์อะไรคะ ใส่เบอร์อะไรคะ เบอร์这个เบอร์它来自英文的 number 号码的เบอร์ใส่เบอร์อะไรคะ ใส่เบอร์อะไรคะ穿什么号码ใส่เบอร์ใส่เบอร์ใส่是穿เบอร์是号码ใส่เบอร์然后就会说哈什么号码ใส่เบอร์后面的就讲号码ใส่เบอร์号码ค่ะใส่เบอร์号码ค่ะใส่เบอร์ L ค่ะ ใส่เบอร์ L ค่ะ穿 L 号ใส่เบอร์ L ค่ะ ใส่เบอร์ L ค่ะ穿 L 号。